มาอีกแล้วครับ เบิ่งดู ทางหน้าข่อย ไปเก็บมามื้อนี้ได้ 10 โล ได้หลายอีหลี ได้เห็ดสามกลุ่ม ฝนตกห้ำหัวก่อน ฝนตกห้ำหัว ผัวเลยไปรับ ผัวเลยบอก โทรเอิ้นผัวไปรับ แต่ว่ามันก็อยู่ไกลอยู่เนาะ ผัวขับรถไป 30 นาทีพุ้นกว่าสิฮอด หำเปียกหำเมียก เปียกมอดยอด <laughs> เปียกมอดยอดผู้เดียว ไปเก็บผู้เดียว แต่ว่าหลายแต่สะออนอีหลี มีแต่ดอกงามๆ เบิ่งนะ มึงดูกองอีเหล่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ ป่าแถวสนามบินอารันดาครับ ผู้ใดสิไปก็ไปโลดเด้อ หลายคักอีหลี ย่างเข้าป่ามีแต่เห็ด เหยียบแต่เห็ดโลด <laughs> ย่างเหยียบแต่เห็ดเอเล่อยู่ ไปป่าใดป่าใดก็มีแต่เห็ดปีนี้ ว่ามันคนสิไปเอาหมดก่อน ซ้ำแท้มันบ่มีคนเข้าไปเลยป่านี่ แสดงว่าไปหม่องใดเขาเจ้าก็บ่อึดเนาะ เขาเจ้าเลยบ่ได้ไปแถวนั้น คันมันอึดเขาเจ้าก็สิไป ก็สิไปสู่ป่าแหละ แต่ว่าบัดนี้ ไปทางไหนมันก็บ่อึดปีนี้ เห็ดบ่อึดอีหลี เบิ่งแหน่พี่น้อง เต็มอยู่ มีแต่เห็ด เบิ่ง สิให้เบิ่งคักๆ เบิ่งแหน่ ซุมปัดแล้วอยู่ในครัวก็มี ซีนไว้ สิเอาไปฝาก สิเอาเมือเมืองไทย สิไปฝากผู้เฒ่า เฒ่าพ่อลาวว่ามันแซ่บ มันหวานดีครับ มันหวานดี เท่านี้แหละ ผัวมาแล้ว ผัวบ่ออกกล้อง มันสิมาเข้ากล้องนำ <laughs> จุ๊บๆ ครับ